เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราอยู่กับเกม Ninja Alpha กันอีกแล้วนะครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็เติมเพิ่มไปอีก 1,000 บาทนะครับผมเพื่อที่จะขึ้นอันดับ 1 อีกครั้งหนึ่งนะฮะอันดับแม่งร่วงอีกแล้วคนดูก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อไปให้ผมด้วยกันละกันนะครับผมส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมนะหรือใครจะเล่นผ่าน Emulator LD Player Not Player BlueStack สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เช่นกันเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับผมเปิดเป็นวันแรกนะฮะเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้รับทอง 8,888 ทองแล้วก็ VIP 3 ฟรีทันทีเลยนะคนดูรวมไปถึงตั๋วสุ่มนินจา100 ใบเงิน 1 ล้านแล้วก็ทางด้านของไอตัวแต้มเติมเงินนะฮะเหรียญเติมเงินเนาะ 1,000 เหรียญถ้าเทียบเท่าเนี่ยก็ประมาณ200 บาทนะครับผมแต่ว่ามูลค่ารวมเนี่ยกว่า 2,000 บาทนะคนดูนะแล้วก็ EP ก่อนหน้านี้ EP ที่ 2 ผมทำการแจก item code ไปแล้วนะฮะรางวัล588 เหรียญนะคนดูทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันผมทำการแจกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมี item code แจกอีกหรือเปล่าก็รอติดตามก็แล้วกันเนาะส่วนของรางวัลที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคนดูนะอันนี้คือเริ่มเกมมาปุ๊บจะได้กันทุกคนนะฮะใครที่อยากจะได้รับของรางวัลก็อย่าลืมนะครับผมนี่ใกล้จะหมดวันละรีบๆเลยนะท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวเรามาทำการนะครับผมนะซื้อของอัพตัวละครกันหน่อยดีกว่านะฮะโอ้โหเนี่ย นี่อันนี้วันที่2แล้วเข้าวันที่2แล้ว ทางด้านของตาวีครับผมนะตาวีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้เนาะ NRT อ่ะเกมนารูโตะอ่ะคนดูก่อนหน้านี้นะครับผมตาวีแกก็อยู่กิลเดียวกับผมเนาะเซิร์ฟเดียวกันตอนนี้แกก็ตามมาเล่นด้วยกันนะครับผมนะก็อยู่กิลเดียวกับผมนะครับผมนะเนี่ยตอนนี้ก็เป็น ลองกิลผมอยู่ใครที่อยากจะมาอยู่องค์กรเดียวกันมาอยู่กิลเดียวกันตอนนี้ก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับผมนะใครอยากจะมาอยู่ด้วยกันก็ยินดีต้อนรับนะฮะท่านผู้ชม เอ๊ะไหนไปดูซิว่าสมาชิกตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ห้องประชุมอ๋อนี่ไงนี่ไงตอนนี้เนี่ยสมาชิกว่างอีกประมาณ12ที่นะคนดู 19/31 แล้วตอนนี้กิล ID 1เลยนะคนดูนะเลขสวยด้วยนะฮะใครจะเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเลยนะคนดู มา ลุย นี่นะครับผมเหลืออยู่ประมาณ 7,000 ใครจะเติมเงินเนี่ยเติมตรงนี้นะคนดูนะใครที่แบบว่าเป็นสายเติมเงินเนี่ยสายสุลต่านเนี่ยเติมตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยกดมาปุ๊บนะครับผมนะเวลาเราเติมไป 1,000 บาทเนี่ยมันจะได้มาเท่านี้ แน่มันจะได้มา 5,000 ใช่ไหมคนดูแล้วมันจะได้โบนัสตรงนี้มาด้วยเนี่ยเห็นไหมมันจะได้โบนัสมาอีก 35% ก็คือได้มา 1,000 กับอีก50นะครับผมนะเนี่ยฮะแล้วก็ได้ทางด้านของราเมงแล้วก็ไอตัวนี้มาด้วยนะครับผมนะเศษ SS อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ได้ตังมาอีก1 ล้านนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นโบนัสเนาะยิ่งเติมเยอะมันก็จะยิ่งคูณเยอะไปเรื่อยๆนะสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวลองขยับจาก 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทดูนี่ได้เป็น42 3,000 บาทเนี่ยก็จะได้เป็น48นะฮะเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้ 5,000 บาทนะครับผมนะก็จะได้55แล้วก็ 10,000 บาทนะฮะอันเนี้ยจะได้ 80% นะก็ดูนะนี่มันก็จะได้มาอีก 24,000 คือไอ้ตรงเนี้ย 10,000 บาทเนี่ยก็จะได้ 50,000 คอยเกมนี้1 บาทเท่ากับ5 คอยนะครับผมนะ50 บาทเนี่ยจะอยู่ที่250 คอยก็คูณ5ท่านผู้ชมคูณ5ไปทุกยอดทุกยอดนั่นแหละนะฮะคิดง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็ได้มาแล้วก็รวมไอตัว เหรียญเก่าที่เราเหลือไว้ด้วยนะคนดูนะเดี๋ยวผมจะมาทำการอัพไอ้นี่ก่อน อัพทางด้านของเครื่องประดับก่อนเพราะว่าเครื่องประดับของผมอะตอนแรกๆตังค์มันไม่พอนะคนดูนะ อ่ะเดี๋ยวอัพไปก่อน เนี่ยดูดิตังค์จากล้านหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งแบบกดแป๊บเดียวแม่งหมดเลยคนดู หมดโคตรเร็วเนี่ยดูดิ มันใช้ทีนึง150,000 150,000คนดู เนี่ยผมก็เลยต้องเติมมาซื้อไอ้แพ็ค6 ล้านนะฮะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย อ่ะอันนี้นะครับผมนะ แพ็ค6 ล้านเดี๋ยวซื้ออันนี้มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวได้พวกเครื่องประดับด้วย อ่ะ แล้ว6 ล้านนี่ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เยอะนะใช้ได้แค่แป๊บเดียว หมดเลย อ่ะเดี๋ยวใส่ให้สาย damage ก่อนดีกว่าโอ้โหเฮียเหรียญหมดด้วย ผ่านด่านยาก ไม่งั้นก็ต้องซื้อจากแพ็คไอเนี่ย แพ็คที่แบบว่าปรับแต่งเองอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะ แพ็คตามใจฉันไปไหนวะเนี่ยแพ็คตามใจฉันน่ะเดี๋ยวนะ จำกัดเวลา นี่ไม่ใช่ กองทุนอันนี้ไม่ใช่อ้าวไอ้เหี้ยอันเก่านี่ว่ะเดี๋ยวนะ ไอ้แพ็คตามใจฉันไปไหนวะเนี่ย แพ็คเลือกได้อ่ะ นี่ dungeon อันนี้กล่องสุ่ม UR เอาไอ้แพ็ค ไอ้ร้านค้าแพ็คตามใจฉันหมดแล้วเหรอ ตำนานมาเยือนอันนี้จำกัดเวลาตำนานมาเยือนอันนี้แพ็คนารูโตะนะฮะ คืนเหรียญ อ๋อนี่ อันนี้นะครับผมนะ สร้างสมบัติลับฮะอันนี้เนี่ยผมเรียกว่าแพ็คตามใจฉันนะฮะแน่ เรียกให้มันหายากไอ้กูเนี่ย แน่อันเนี้ยมันจะมีไอ้นี่อยู่นี่เห็นไหม เวลาเราไปอัพประดับเนี่ยเราสามารถ ซื้อจากตรงนี้ได้ เอ๊ะเอาอะไรดีวะเนี่ย อันนี้มีอยู่ 11,000 ยังไงก็เหลือๆอยู่ละ อันเนี้ยไม่มีเลย ของอัพชิปอัพรูนนะไอของพวกเนี้ย เปิดใช้ ตำแหน่งในกริด8ทิศ เปิดได้ของขวัญระดับสูง อันนี้วัสดุอุปกรณ์หายากคุณภาพดีเยี่ยม เอ้เอาอะไรดีวะเนี่ยอันนี้มี800กว่าเอาอันที่ไม่มีก่อนก็แล้วกันนะอ่ะเอาอันนี้ก่อน อ่ะซื้อมาก่อน เพราะว่ามันต้องใช้ไงไอตัวเหรียญหนังสือลับเนี่ยมันต้องใช้นะครับผมนะ นี่ ตรงนี้ อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยผิดอันอีกแล้วกู ตาแห่งการทะลุขีดจำกัด คือมันอันเดียวกันแต่นี่มันเป็นสีม่วงชิบหายแล้วไง หาได้จากตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นด้วย ต้องกดกวาดล้างอ่ะ โอ้โหพลังงานรายวันตามครบตามขีดจำกัดแล้วด้วย ชิบหายแล้วต้องทำพรุ่งนี้อ่ะคนดู อ่ะเอาไปก่อน เนี่ยจาก6 ล้านเนี่ยเห็นไหมหมดเร็วมากเลยนะ อ่ะ อัพไว้รออัพไว้รอ อ่ะอัพไว้รอก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปทำการซื้ออาวุธก่อนนะครับผมนะอาวุธเนี่ยก็จะเป็น อันนี้คนดู เผื่อคนดูสงสัยว่าไอ้ตรงนี้ผมหามาจากไหนนะครับผมนะ ตรงนี้เลย ร้านค้าแพ็ค แล้วก็ไอเหรียญสีแดงๆเนี่ยเหรียญนี้เหรียญนี้ อันเนี้ย แล้วแต่เรานะอันเนี้ย10 เหรียญก็จะอยู่ที่300นะครับผม เนี่ยมันเหรียญละ30 10 เหรียญ300อันเนี้ยจะคุ้มกว่า แน่อันนี้มันจะตกอยู่ประมาณ20 เหรียญนะคนดู นี่จะตกอยู่ประมาณ20 เหรียญ เดี๋ยวเราต้องเอาประมาณ3อันนะคนดูนะเราต้องเอาประมาณ3อันนะครับ แล้วก็กาชาปองเนี่ยตรงนี้มันจะอยู่จากตรงนี้นะคนดูนะเรากดข้ามแอนิเมชันได้เลยเปิดให้ได้กล่องเนี้ยเห็นไหมกล่องอาวุธ UR เนี่ยมันสามารถเลือกเองได้เลยนะคนดู แน่ แต่โอกาสออกมันก็ ถือว่าถี่อยู่นะก็ถือว่าเยอะอยู่ไม่ได้เกลืออะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะเมื่อเช้าผมสุ่มไปผมได้มา3อันนะ โอ้อันนี้ไม่ได้ว่ะอ่ะเดี๋ยวเอาอีกก่อน ร้านค้าแพ็ค เฮ้ยเมื่อเช้าผมซื้อไป10แพ็คผมได้มา3อันเลยนะเว้ย อ่ะเก็บไว้ก่อน ขอร้องเถอะออกเถอะลูกพี่ ออกเถอะ โอ้โหเฮียออกยากมาก เมื่อเช้ามันไม่ได้ออกยากขนาดนี้นะคนดูนี่ผมสาบานเลยนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ออกเลย กูต้องแลกเอาอีกแก อ่ะแลกมาก่อนเนี่ยผมไม่ได้แลกเลยนะเว้ยคนดูเมื่อเช้าเนี้ย คือผมสุ่มไปแล้วผมได้มา3อันเลยอะ โหงานหยาบจัดเลยว่ะ รอบนี้ โคตรเกลือ กระเป๋า อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูดิว่าเราขาดอะไรบ้าง นินจา คิลเลอร์บี คิลเลอร์บีนี่เป็นสายอะไรวะ อ๋อไทจุสึไทจุสึ คิลเลอร์บีเป็นไทจุสึ อ่ะเดี๋ยวเราเอาของไทจุสึใส่ก่อนเดี๋ยวผมอัพ อันนี้ก่อน อ่ะ เพราะว่าเวลามันจะมีรีอยู่นะฮะเวลามัน ใช้ค่อนข้างจะนานหน่อย เราอัพไปก่อน เดี๋ยวตามตะวีไม่ทัน โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะ ไอ้พวกชิปพวกรูนยังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวใส่ให้กับนารูโตะก่อน โอ้โห แล้วประเด็นคือแบบ มาคนละสีคนละอันด้วยไง ไอ้สีทองเนี่ยดีสุดนะคนดูนะสีทองอันนี้ดีสุดนะฮะ อ่ะเราใส่ตามมีตามเกิดไปก่อน มีอันไหนก็ใส่ไปก่อน เว้ยอันนี้จับเซตว่ะ เนี่ยได้ HP มา 7.5% แล้วก็ Attack กับนินมา 5% นะฮะ Attack กับนินมา 5% แล้วก็อันนี้เป็นไทจุสึอ่ะเดี๋ยวเราหาอาวุธไทจุสึใส่ให้กับ คิลเลอร์บีก่อน ไอตัวอาวุธอันเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่า มันเป็นสีเหลืองอ่ะมันไม่ใช่สีลุ้งอ่ะถ้ามันเป็นสีลุ้งมันโอเคกว่าไง พลังชีวิต อุ้ย ของผมน่าจะติดอันดับ2นะ สงสัย ยังไม่ต้องแลกมาเนี่ยเพราะว่าถ้าติดอันดับ2มันได้ที่คาดหัวอาจารย์ เซียลามกมาไงเนี่ย ปอกหัวของจิระยะเนี่ย ปอกหัวเดี๋ยวค่อยเอาก็แล้วกันเพราะว่าเผื่อติดอันดับ1อันดับ2มันก็ จะได้ไม่ต้องไปเอาอันซ้ำนะฮะ โซ่ลดความเสียหาย ต้านทานนินจุสึ เมื่อสวมใส่ critical เพิ่มขึ้น 15% การต้านทานเพิ่มขึ้น 8% เพิกเฉยไทจุสึ 8% อันนี้เป็นเสื้อของนารูโตะนะฮะ แท่งจักกะอันนี้ผมใส่ให้กับไอตัวเพนอยู่ แล้วก็กรงเล็บหุ่นเชิดอันนี้ไม่เอาอันนี้อาวุธของ ไอตัวฮิดันนะเขาดูนะเคียวของตัวฮิดันนะฮะ เมื่อสวมใส่ critical เพิ่มขึ้น 15% อัตราการทำลาย เพิ่มขึ้น 8% โบนัส skill เพิ่มขึ้น 15% ดูดเลือดเพิ่มขึ้นอีก 8% อันนี้แขนกลแขนกลอันนี้เป็นของนางาโตะนะคนดูนะแต่ว่าตัวละครมันยังไม่เข้ามานะฮะ เมื่อสวมใส่ความเร็วเพิ่มขึ้น 8% ความเสียหายคีเพิ่มขึ้น 3% critical เพิ่มขึ้น 15% เอาอะไรดีวะเนี่ย ไอเสื้อตัวนี้เอามาแล้วนะผมมีแล้วอันนึงนะฮะ ความเร็วเนี่ย ฟื้นฟูเกตเนี่ยก็คือ ultimate skill นะฮะมันจะใช้ ulti ได้เร็วขึ้นนะคนดู อันนี้ผมเอามาแล้วผมใส่ให้กับนารูโตะไปแล้วอันเนี้ย แล้วก็นินจุสึนะฮะไม่ได้เพราะว่า ไอตัว คิลเลอร์บีมันเป็นไทจุสึอ่ะเอาความเร็วมาก็แล้วกันนะครับผมนะ เอาแขนกลมาก็แล้วกันไม่รู้จะเอาอะไรวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะพัดความเสียหายเพิ่มขึ้น 1,500 ความเร็วพลังชีวิตเอ้ยเอานี้ดีกว่า เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน พัดของมาดาระพัดของมาดาระ อ่ะ เสื้อแท่งจักกะ อาจารย์คาคาชิอ่ะใส่พัดมาดาระไปก่อน แน่สีรุ้ง4อันละคนดู อาวุธสีรุ้งเรา4อันละ แล้วก็พลังตอนนี้เพิ่มขึ้นมา เป็น 150,000นะฮะโอ้โหตาวีแกไปอัดของอะไรมาวะเนี่ย อ๋อแกทำไอตัวคุณสมบัติไปแล้ว นี่ไงพลังก็เลยเยอะ เนี่ย ไหนดูดิของเรา ของเรายังไม่ได้ทำนี่หว่าเดี๋ยวนะ อันนี้เราได้แค่ตรงนี้อยู่ ใช้ทีละ10,000อ่ะเดี๋ยวทยอยอัพไปก่อน30อ่ะเอามาก่อน31 24โอ้โหเฮียไม่ขยับเลยคนดู28อ่ะเอามาก่อน29อ่ะเฉลี่ยก่อนนะ โอ้โหอันนี้ไม่มีอะไรดีเลย26อ่ะ31เอามาก่อน25ไม่เอา อ่ะ30ล็อกไว้25ไม่เอา29อ่ะเอาไว้ก่อน 30ล็อกไว้30ล็อกไว้อ่ะอันนี้26นะฮะเอ้ย speed ต้องเยอะหน่อย26ไม่น่าพอ เดี๋ยวออกช้า อ่ะ29เอาไว้ก่อน31 28อ่ะ25เอาเลือดก่อน26โอ้โหขึ้นมาโอเคฮะขึ้นมา31เลยว่ะคนดูอันนี้ แล้วก็ต่อไปอาจารย์คาคาชิ29อ่ะเอาก่อน เฉลี่ยไปก่อน อ่ะ29โอ้โห24อ่ะ30เอาก่อนฮะ31โอเคสวย speed ด้วย26อ่ะ31ครับผม เฮ้ยขึ้นหน่อยพี่ โอ้โหไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะโอเคฮะแหมขึ้นมาทีนึงก็ตันเลยนะเนี่ยเหลือจะเชื่อ แล้วก็ต่อไปครับผมคิลเลอร์บี คิลเลอร์บีนี่น่าจะต้องได้ใช้ไปสักพักหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่าตัวละครใหม่ๆยังไม่อัปเดตเข้ามานะฮะอ่ะ28เอาก่อน อ่ะ30 29เอาก่อน เพราะว่าเนี่ยตังค์มาเหลืออยู่3 ล้านละ เกมนี้คือ ตังค์ต้องใช้ประหยัดนะครับผมนะ มันเปลืองมากอ่ะ อัพ skill ก็หมดนะครับผมอัพประดับก็หมดเยอะนะฮะ โอ้โหเหรียญไอ้นี่ก็จะหมดละ เอามาก่อนนะ28อ่ะเอาก่อน ป้าเม30 28อ่ะเอามาก่อน27อ่ะเอาก่อน โอเคฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เหลือ ให้กับตัวอื่นไงอ่ะล็อกไว้ก่อน26อ่ะเอาก่อน อ่ะ24 27อ่ะล็อกไว้ เนี่ยเห็นไหมไม่พอแล้วเนี่ย โอเค เหรียญไม่พอ เหลืออยู่ 2,000 เดี๋ยวนะ โอเคฮะได้ตังค์มาอีกล้านหนึ่งนะคนดู กลายเป็น3.8 ล้านนะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมใช้จ่ายทองนะครับผมนะใช้จ่ายทอง อ่ะแล้วก็ไอ้แพ็คเนี้ยเราต้องซื้อนะเมื่อกี้ผมไปดูมาละ คือไปลองซื้อมาก่อนหน้านั้นละ อ่ะไปไหนละไอ้แพ็คที่ต้องใช้ทองซื้ออะ วันหนึ่งมันซื้อได้10แพ็คนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันจำกัดประมาณแบบเนี่ยอันนี้คือต้องซื้อเพราะว่ามันจะได้เป็นตั๋ว แล้วก็มาแลกของนะครับผมคนดู เนี่ย อันนี้คือต้องซื้อเลย แน่แล้วก็เดี๋ยววันต่อไปมันก็จะรีนะครับผมนะเดี๋ยววันต่อไปมันก็จะรีนะฮะประมาณตี 5นะคนดูตี 5ไอเทมมันจะรีแล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดใหม่เนี่ยมันจะได้เป็นไอตัวเนี้ย อ่ะนี่อันนี้เห็นไหมคูปองช้อปปิ้งเนี่ยสีน้ำเงินกับคูปองช้อปปิ้งสีเขียวเนี่ยอันนี้คือเราต้องใช้นะคนดู เดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูสักครู่สักครู่ แล้วก็เมื่อกี้อ๋อสีนี้สีนี้ อ่ะ แน่ มันจะได้เป็นแบบสองสีเนี้ยมา แล้วก็ เอ๊ะอีกอันหนึ่งไปไหนแล้ววะน่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้หมดไปก่อน อันนี้ไม่ใช่อันนี้เปิดไปเลย อาวุธ หน้ากากอันนี้เก็บไว้ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้กล่องสี อันเล็กสุดอะเขียวๆไปไหนวะน่ะ ผมว่าผมซื้อมา3กล่องนะ อ่ะเดี๋ยวไปซื้อของก่อน เดี๋ยวไปแลกของก่อน เน่เขาดู อันเนี้ยที่ผมบอกว่าต้องซื้ออะ เราใช้ไอตัวทองในการซื้อนะครับผมนะมันก็จะได้เศษUR มานะครับผมเศษ UR เนี่ยเราสามารถเอาไปอัพพวกเพนหรือว่านารูโตะได้นะครับผมนะเนี่ยเราก็สะสมไปเรื่อยๆพอระยะเวลามันครบตามกำหนดปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมดนะครับผมนะเพราะฉะนั้นใครจะแลกก็รีบแลกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแลกตรงเนี้ยให้หมดเลย จะแลกแค่ตัวเศษ UR ให้หมดเลยนะฮะ ทะลวง โอ้โหเฮีย5ตัว อ่ะเดี๋ยวที่เหลือผมซื้ออันนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ย สู้ ตาวีไม่ไหวตาวีแกดูดิ4ดาวม่วงแล้วอ่ะตัวเนี้ย4ดาวม่วงไปแล้วนะครับผมนะ ของเราเนี่ยยังไม่ถึงเลย ของเรายัง3ดาวม่วงอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมซื้อเป็นแพ็คนี้ ไปก่อน ตาวีแกโอ้เย็ดเค 10,000 คะแนนแล้วเหรอวันเนี้ยของเรา7,500โอ้โหตาวีแกเอาสุดจริงๆนะ อ่ะซื้อก่อนซื้อก่อน648อ่ะ โอเค แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวซื้อไปเลย เพราะว่าทองไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยู่ละ ซื้อตั๋วไปเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้ อ่ะได้มา80ใบนะครับผมน่าจะพอแค่นี้นะฮะเพราะว่า เหรียญเราหมดละ อ่ะ ให้มันสูสีคู่ขี้กับตาวีไปหน่อยก็โอเคละ นารูโตะมาหน่อยลูก มาแล้วครับผมตัวที่หนึ่งโอ้โห ขอสัก5ตัวนะลูก ขอร้อง โอเคฮะตัวที่2ครับผม อีก3ตัวลูกพ่อ โอเค โอ้โหตัวที่3มาแล้ว อีก2ตัวอีก2ตัว โอ้โหไม่ได้ว่ะ ได้มา3ตัวเองคนดู โหเฮียทีละใบไม่ออกเลย ใกล้เคียงกันละคะแนน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมนะฮะ หมดแล้ววันนี้งบหมดละ นินจา ค่าความสนิท อ่ะอัพไปก่อน61เดี๋ยวนะ91อาจารย์คาคาชินี่ก็เศษขาดเยอะนะเนี่ย อ่ะนารูโตะพอดี โอเคครับผม4ดาวม่วงเท่าตะวีละ เท่า top serv ละตอนนี้ โอ้โห crit rate PVP เพิ่มขึ้น 19% เดี๋ยวค่อยทยอยอัพไป เศษอันนี้เก็บไว้ก่อน คาคาชิผมว่าไปเปิดเองอ่ะดีกว่าไอตัวเศษ UR มันหายากแต่ผมเอาไว้อัพเพนดีกว่า คาคาชิเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดแล้วก็เอามาลง แพ็คคาคาชินะครับผมนะ เพราะแพ็คคาคาชิมันมีขายอยู่เนี่ย กล่อง UR เนี่ยแต่มันเป็นกล่องสุ่มนะคนดูที่ผมเปิดให้ดูเมื่อเช้าอ่ะ พลังขึ้นมาเท่าไหร่วะเนี่ย จากประมาณ 140,000 ใช่ไหม130,000 140,000 ขึ้นมา 160,000ครับคนดูตอนนี้ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดใหม่ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม